สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม CrazyTalk Pro เจ็ดจุดสามสอง นะครับ โปรแกรมทำการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปดาวน์โหลด โปรแกรมทำการ์ตูนแอนิเมชันหนึ่งนะครับ ตัวนี้แล้วก็ คลิกที่ไฟล์ คลิกขวาที่ไฟล์ เลือกคำสั่ง Extract Here เพื่อทำการแตกไฟล์นะครับ ทำการแตกไฟล์ รอสักครู่นะครับ แล้ว ใช้โปรแกรมพวกกราฟิกทำแอนิเมชัน พวก Photoshop ทั้งหลายพวกนี้จะกินทรัพยากรนะ เครื่องสเปคจะต้องสูงหน่อยนะครับ ถ้าสเปคทำ ทำงานช้าแล้วก็ติดตั้งก็ช้าด้วยนะครับ ดับเบิลคลิกที่ โฟลเดอร์นะครับ โปรแกรมทำการ์ตูนแอนิเมชัน เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ CrazyTalk เจ็ด Pro เพื่อทำการติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นตัวเต็มนะครับ ทั้งหมดประมาณ สองร้อย เมก นั้นต้องโหลดตัวเต็มมานะครับ เพื่อจะได้ใช้งานได้เต็มที่ แต่ถ้าเป็น trial version จากเว็บ จะทดลองใช้ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง ใส่รหัส นะคลิก next คลิก next ไปเรื่อย next แล้วก็ install โปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ทำการ์ตูนแอนิเมชันที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ก็พัฒนามาถึงเวอร์ชัน เจ็ด จุดสามสอง ตอนนี้ มีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่คู่กันใน CrazyTalk สองจุดศูนย์ ตัวนั้น ทำแอนิเมชันอันนั้นจะสร้างเป็นเรื่องราว เป็นการ์ตูนเป็นเรื่องเป็นราวมีฉาก ตัวนี้ การ์ตูนเฉพาะตัว นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ใช้เวลา ติดตั้งสักนิดหนึ่ง นะครับ เล็กได้เลยนะครับ ตัว restart นี้เรายังไม่ต้อง restart มันก็ได้ cancel ไปก่อนนะ ติดตั้งเสร็จถ้าจะให้ restart เรา cancel ไปก่อนได้ ก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยว อันนี้จะเป็น คอ Pentium Core ไม่ใช่ ไอ เจ็ด นะครับถ้า ไอ เจ็ด ก็ สเปคสูงก็จะเร็วกว่านี้ แรมสูงสูง สิบหกกิกอะไร เดี๋ยวจะเร็ว ติดตั้งก็ เร็ว และยิ่งเป็นถ้าเป็น hard disk เอส เอส ดี อันนี้คลิก finish เสร็จ จากนั้นก็ ทำการอัปเดต ปิดปิดก่อน ทำการอัปเดตทำคลิกทำการอัปเดต คลิก start อัปเดตก็จะเป็นตัว เจ็ดจุดสามจุดสอง finish ตรงนี้เรา โบนัสนะแต่เมื่อกี้ที่โบนัส copy ทั้งหมดนะครับ copy ไฟล์ทั้งหมด เราไปที่ ไดรฟ์ C Program Files เลือกโฟลเดอร์ CrazyTalk เจ็ด เสร็จแล้วดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ template ดับเบิลคลิกที่ template ดับเบิลคลิกที่ CrazyTalk Template แล้วก็วางไฟล์ ตัวโบนัสตัวเสริมนะครับ เสร็จแล้ว overwrite ออก จากนั้นก็เปิดโปรแกรมดับเบิลคลิกที่ไอคอน หน้าเดสก์ท็อป นะครับ อันนี้ตัวเต็มนะครับ จะไม่มีปัญหา ถ้าใช้ trial version เดี๋ยวก็จะต้อง เป็นอย่าง ในรูป เราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็เลือก การ์ตูน ขึ้นมา มาสักตัวนะครับ อันนี้ผมทำแบบย่อ
Hello? Is, is there anyone here?
ๆทดสอบนะครับ วิธีการใช้อื่นๆผมจะข้ามไปนะครับ เอาเฉพาะผมจะบันทึกเสียงเนี่ยทดสอบคือเปลี่ยนเป็นเสียงของผมเอง คลิกที่ปุ่ม Record คลิกที่ปุ่ม Record ธรรมะสวัสดีครับ เป็นไงครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมทำการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ CrazyTalk เอ่อเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสามสอง นะครับ CrazyTalk Pro เจ็ดจุดสามสอง อันนี้เราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จก็ทำการอัปเดต อัปเดต แล้วก็ Copy โบนัสไฟล์ที่ให้มา จากนั้นเปิดแล้วก็ทำการใช้งานได้เลยครับ อันนี้ขั้นตอนรายละเอียดการใช้งานก็ไปศึกษาดูในเว็บนะครับ ก็มีบอกไว้หลายไฟล์ที่เป็นของฝรั่งและของที่ทางเว็บได้อธิบายไว้ ก็ลองไปศึกษาทำดูนะครับ นะครับ เป็นตัวอย่าง อันนี้เสร็จแล้วโอเค Talk Mode ดูนะครับ เปลี่ยนเสียงเมื่อกี้นี้เป็นเสียง แล้วก็เซฟไฟล์เก็บไว้เป็นไฟล์งานหรือเป็น
ธรรมะสวัสดี
Export
เป็นไงครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมทำการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ CrazyTalk เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสามสอง นะครับ CrazyTalk Pro
นะครับ ตัวนี้เราเซฟสามารถเซฟไฟล์ Save as เป็นโปรเจกต์ แล้วก็ Export เป็นไฟล์ Export เป็นไฟล์วิดีโอเลือก iPad ความละเอียดสูงต่ำนี่เลือกได้หมดนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกแล้วก็คลิก Export นะตั้งค่า หรือว่าจะแชร์ไปไหนก็สามารถได้ Save Export แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ T E S T หนึ่งนะก็จะเซฟไฟล์ไหมเราสามารถเซฟเป็นไฟล์งานมาแก้ไขได้ ตัวนี้จะยาวหน่อยครับ ครับขั้นตอนการทำก็จะ ติดตั้งโปรแกรมก็จะเป็น อย่างที่ ได้แนะนำมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะยกเลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะปิด ทำการเซฟไหมก็ ยกเลิก อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ เวลานั้นเราจะไปใส่ ปิด ครับ ก็ปิดโปรแกรมไม่บันทึกนะครับ